ครับวันนี้จะรีวิวนิตยสารพระเครื่อง The Art of Siam นะครับ วันนี้ก็เป็นเล่มที่สี่นะครับ ภาพหน้าปกนี้ก็เป็นเหรียญพรหมสี่หน้าของอาจารย์เฮงนะครับ ด้านหลังด้านหลังก็เป็นรูปพระพักตร์พระพุทธรูปนะครับ นี่นะฮะคอลัมน์แรกก็พระคู่บ้านหลวงพ่อเกศรวัดท่าพระ คอลัมน์พระดีศรีสยามเล่มนี้ลงเรื่องพระกรุวัด อินทราจังหวัดลพบุรีนะครับนั่นก็ตามรอยหลวงปู่ ก็เป็นเรื่องของหลวงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์พระเครื่องล้ำค่านะครับก็จะมี ลงเกี่ยวกับพระเครื่องรุ่นต่างๆไว้ ลงไว้หลายรุ่นนะครับ พอสมควรภาพภาพก็คมชัดสวยงามนะครับ นะ ยศทั้งหลายนั่นนะครับ นะต่อมาก็จะเป็นคอลัมน์ ยอดพระเครื่องแห่งเมืองสยามนะครับ ก็คือเอาประวัติเหรียญหรือวัตถุมงคลที่ขึ้นปกนำมาลงไว้ในคอลัมน์นี้นะครับ เล่มนี้หน้าปกคือเหรียญพรหมสีหน้าที่สร้างโดยอาจารย์เฮงไพรวัลย์เพราะฉะนั้นรายละเอียดก็จะเป็นประวัติเกี่ยวกับอาจารย์เฮงนะครับ ในนี้แล้วก็จะมีเกี่ยวกับวัตถุ เครื่องรางของขลังที่อาจารย์เฮงสร้างไว้นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นภาพประกอบ เนี่ย สวยมากนะครับ พิมพ์เต็มหน้าเลยแล้วก็สวยภาพชัดนะครับ เราเรามองเห็นร่องรอยบนเหรียญเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เป็นแบบอย่างในการศึกษาได้นะครับว่าเออเหรียญรุ่นนี้เนื้อหาเป็นยังไงนะครับ